Key มันคือเสื่อแทนพรม คือผมมาเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าตอนเป็นดีไซเนอร์เราก็ว่ายากนะ เป็นผู้ประกอบการ <laughs> โคตรยากเลย เราเคยมีเสื่ออยู่โมเดลหนึ่งชื่อซาโตะเนาะผืนละ สองพัน ได้ประมาณ เราปิดไป สิบห้า นาทีเป็นพันผืนอะ
สองล้านบาทภายใน สิบห้านาทีอ่า
เราเคยทำเราเคยทำความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องมีสองส่วนนะ ต้องเป็น magic ก่อน เห็นแล้วแบบ เฮ้ย ว้าว แต่ขั้นตอนที่เป็น logic อะยาก
มีแค่นี้เองเหรอทีมงาน พี ดี เอ็ม
ใช่ ประมาณ สิบห้า ท่าน
โหแต่สร้างยอดขายเกือบร้อยล้านบาทต่อปีนะฮะ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าจะเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบ อ้าว วางกลุ่มเป้าหมายไว้ที่คนอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า มันกลายเป็นว่าไม่ใช่แฮะ ขายไปยังคนประมาณ สิบ ช่วงอายุ ซึ่งพวกนี้ digital marketing ถ้า Data เราไม่ชัดเจนเราจะทำงานต่อยาก